คืนนี้เราจะเริ่ม fighting กันที่เรื่องแรกก่อนเลยฮะขอเชิญคุณชมพู่นะฮะเดินขึ้นสู่เวทีเลยครับคุณชมพู่นะฮะปัจจุบันอายุ 29 ปีเห็นบอกว่ามีประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งกันละกันครับในกรุงเทพนี่แหละเมื่อสัก 5 เดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวจะมาติดตามเรื่องนี้กันในการ fighting คืนนี้เป็นเรื่องแรกนะนั่นคือชื่อเรื่องว่าเขาคือใครนะสวัสดีครับคุณชมพู่
ค่ะ
สวัสดีค่ะชมพู่ตอนนี้โทรจากไหนครับ
อยู่แถวบางซื่อค่ะ
อยู่แถวบางซื่อนะฮะและตอนนี้ติดตามฟัง The Shock อยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
คนเดียวด้วยนะอ้าวโอเคถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้
บ้านที่มันแตกก็คือก็เลยรอเล่าก่อนรอเล่าให้พี่ฟองฟังก่อน
ได้เลยได้เลยถ้างั้นถ้าอยู่คนเดียวก็ดับไฟสร้างบรรยากาศซะหน่อยนะ
ค่ะ
โอเคชมพู่ฮะย้อนกลับไปเมื่อ5 เดือนที่ผ่านมาที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งในกรุงเทพนะฮะที่บอกว่าเขาคือใครที่น้องชมพู่บอกว่าเจอด้วยตัวเองด้วยคืออะไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าวันนั้นนะคะก็คือหนูทำงานแล้วก็คือเลิกงานดึกจะเลิกงานช่วงนั้นเลิกประมาณ5 ทุ่มกว่าก็คือประมาณเที่ยงคืนนะคะเก็บงานเสร็จ
อือฮึ ครับ
แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนเป็นนิติบุคคลอ่ะอยู่ที่นี่
อืมอืม
ก็เป็นช่างแล้วก็เป็นนิติบุคคลด้วย
ครับ อืม
ก็เลยว่าเออเข้ากะดึกหรือเปล่า ไปกินเหล้ากันดีกว่า
อืม
เออมันบอกว่าทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าเออออกไปไม่ได้ก็คือต้องรอเผื่อลูกบ้านอ่ะ
อือฮึ ครับ
ติดต่อจากแมนชั่นลงมาก็คือต้องไป standby ไว้ก็คือถ้ากินอ่ะกินในเนี้ยได้
อืม
ก็คือก็มีเพื่อนเป็นผู้ชายสองคนแล้วก็เราอ่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวก็นั่งกินกันใต้ตึก
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็คือมันจะมีห้องน้ำอะค่ะเป็นห้องน้ำส่วนรวมก็คือ
อืม ครับ
คนในตึกอะสามารถเข้าได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะอยู่ชั้นหนึ่ง
ครับ
ก็คือทีเนี้ยก็นั่งกินไปสักประมาณตี 1กว่าๆกำลังจะเข้าตี 2ก็ปวดเข้าห้องน้ำก็เลยแบบไม่กล้าเดินไปคนเดียวมันก็มืด
อือฮึ
ก็เลยแบบว่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดินไปเป็นเพื่อนนี่ดิกลัว
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอเคโอเคปาปาปา แล้วเราก็ไปก็บอกว่าอย่าหายนะ
อืม
ยืนอยู่นี้เลยนะก็คือเขาเป็นผู้ชายก็ให้ยืนอยู่ข้างหน้า
ครับ อืม
เราก็ดูมันมีทั้งหมดอ่ะสามห้อง
ครับ
ก็คือเราก่อนเข้าเนี่ยก็ดูละห้องแรกไม่มีห้องสองไม่มีห้องสามไม่มีคน
อืมอืม
อ่ะด้วยความที่เราเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วเราก็เลยเช็คก่อนด้วย
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนพอเข้าเราก็เข้าห้องแรกเลยห้องกลางห้องสามเราไม่เข้า
อืม ครับ
ทีนี้เราก็ส่งเสียงเรียกเฮ้ยพี่วิกพี่วิกอยู่ไหม
อืมอืม
ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่
ครับ
อ่ะอยู่อยู่อยู่ ไอ้ด้วยเราก็แบบเกรงใจเพื่อน
อืม
เราก็อายด้วยผู้หญิงด้วยก็เปิดเพลงฟังในห้องน้ำ
อือฮึ
ก็ทำธุระผู้หญิงไป
ครับ
แล้วทีเนี้ยแบตโทรศัพท์ก็คือดันใกล้จะหมด
อ้าวอืม
ก็เลย แต่เสียงเพื่อนอะเริ่มเงียบไปเราไม่ได้เรียกหรอกก็คือนานๆเรียกทีไม่ได้เรียกถี่มากเดี๋ยวจะรำคาญเดี๋ยวมันจะด่า
อืมๆ ครับ อืมอืม
อย่างเงี้ย ก็เลยแบบ พอเสียงโทรศัพท์เริ่มดับเฮ้ย พี่วิกอยู่ป่ะนะ เงียบ
อืม
แล้วอยู่ดีอ่ะก็คือพี่ป๋อง
ครับ
มีเสียงผู้หญิงอ่ะแทรกขึ้นมา
อืมๆ
<laughs> กูว่าแล้ว พูดอย่างเงี้ย
หือ
คือ
อืม
ห้องน้ำอ่ะแล้วคือห้องน้ำอ่ะประตูห้องน้ำอะค่ะก็คือ
ครับ เออ
พี่ป๋องนึกภาพออกไหมเหมือนเราเข้าห้องน้ำในห้างคือถ้าเกิดแบบเปิดประตู
ครับ อืม
หรือว่าปิดประตูหรือว่าแบบล็อกกลอนมันก็จะดังอยู่แล้วอะคือแบบเบาถึงต่อให้เบาแค่ไหนอ่ะมันดึกอ่ะยังไงเราก็ต้องได้ยิน
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เสียงเดินเข้ามาเราก็ต้องได้ก็กูว่าแล้วคือใครอะเสียงใครแล้วก้มไปดูใต้ล่างก็ไม่เห็นมีเงาเท้าคน
อืมๆๆๆๆ อืม
ปะไม่ทำธุระแล้ว อ่ะออกจากห้องน้ำวะ
อืม
ดันประตูห้องน้ำ
ครับ
เอาและห้องสองห้องกลางล็อก
อืม อืมอืม
ใครเข้าอ่ะแล้วทำไมไม่ได้ยินถามกับตัวเองเนี้ยทำไมเราไม่ได้ยินใครเข้า
เออ อืมอืม
เราก็เอามือดันดันดัน
ครับ
แล้วถามว่าประตูอ่ะเหมือนประตูห้องน้ำห้างค่ะพี่ป๋อง
อืม
ถ้าเราดันดันดันอ่ะ
ครับ
ยังไงอ่ะ คนอ่ะอยู่ข้างในเขาก็ต้องตอบสวนกลับมาอยู่แล้วมีคนนะคะหรืออะไร
อืม ถูก ถูกอืมๆๆ
แต่ไม่มีเสียงตอบกลับแต่ห้องมันล็อกทั้งที่
ครับ อืม
ก่อนเข้ากูดูแล้วอ่ะ มันไม่มีนี่ว่า
อืม
เข้าอ่ะ
ครับ
แล้วดึกเนี้ยใครเข้า
เอ
แล้วเสียงที่ตอบกลับมาตอนนั้นอ่ะ
อ
ไม่ใช่เสียงคนแก่
ครับ
ไม่ใช่เสียงเด็กคือเสียงเหมือน
อืม
ประมาณ30 3 4
เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่
5 ประมาณนี้ ใช่ ไม่เชิงผู้ใหญ่มากค่ะ
อืมๆครับ
แล้วก็เราดันดันดันก็ไม่ตอบ
อืม
ก็เลยนึกในใจว่า จะปีนขึ้นดูดีหรือเปล่าวะแต่ใจอะคิดว่า
อืม
ใช่ชัวร์ๆเลยอะคือแบบ
ครับ
มันไม่มีใครแล้วอะคือแบบ
อืมๆ
เสียงล็อกประตูก็ไม่มีเสียงเดินก็ไม่มี
ครับ เออ
จะปีนขึ้นอ่างล้างหน้าถ้าเกิดเจอแล้วใช่
ครับ
แล้วถ้าเราหงายท้องแบบช็อกแล้ว
อืมๆ
ทำไงดีวะ
ครับ
หรือว่าไปปีนขึ้นห้องสาม แล้วถ้าเจออะทำใจไม่ได้แน่เลยกู
อืมๆ
เอาวะก็เลยแบบตัดสินใจ
ครับ <clears throat>
จะถีบประตูห้องน้ำที่
อืมๆ
คือแค่ดันอ่ะมึงยังไม่ตอบเลยอ่ะแล้วก็คือแบบ
อืม
เราก็เลยแบบใช้ตีนอ่ะ
ครับ
ใช้เท้าอ่ะยันยันยันแบบคือแรงมากเลยนะ
อืม
ถามว่ามีคนอยู่ไหม
ครับ
เงียบไปพักนึงอะค่ะพี่ป๋อง
อืม
เราก็ยันอีกมีคนอยู่ไหม
อืม
เสียงตอบกลับมาแบบเสียงแบบขนลุกมากอะพี่ป๋องที่แบบตอบกลับมาแค่สั้นๆคำเดียวนะ
อืม
มีอย่างเงี้ย
หืออืม
ตอบกลับมาคำเดียวเนี้ยมี
<chuckles> ครับ เออ
แล้วถามหนูก็เลย ถามกลับสวนไปอีกว่า
อา
คนหรือเปล่าอ่ะ
เออ
ทำอย่างเงี้ยพี่ป๋องคือแบบเงียบไปพักแล้วก็
อ๋อ
คนแบบหัวเราะในลำคอเหมือนสะใจอะไรสักอย่างอ่ะคือแบบ
เฮ้ยขนลุก อืม
คน
ครับ
แล้วเรานึกได้จะไม่ใช่คนและ
อา
ก็เลยวิ่งเลยแล้วก็เลยวิ่งออกไปหาเพื่อนถามไปไหนมาทำไมไม่ยืนรอก็
ครับ อืม
ออกมากินเหล้าต่อเดี๋ยวเพื่อนอีกคนนึงมันนั่งอยู่คนเดียว
ครับ เออๆๆๆ
ก็เลยแบบ รู้ไหมมึงเจออะไรว่ากี่ใครเข้าห้องน้ำบอกไม่มีก็มีมึงคนเดียวนี่แหละ
เออครับ อืม
แล้วใครเข้าห้อง
ครับ
แล้วก็ยืนรออยู่ตั้งนานก็ไม่มีใครเดินออกจากห้องน้ำเลยนะพี่ป๋อง
อืมๆๆ
ก็เลยแบบเฮ้ยวงแตกเถอะกลับบ้านเลยย้ายเถอะ <laughs> ก็เลยแบบ
เออ เออเออเออ
ไม่นะไม่นะ
ครับอืม
ก็เลยแบบ แล้วมันคืออะไรอ่ะแล้วมันคือใครอ่ะแม่บ้าน
ครับ เออๆๆ
แม่บ้านเข้างานตอนเช้าตี
ครับ
5
อืม
งั้นคือไม่มีผู้หญิงเดินเลยอ่ะพี่ป๋องก็คือจะมีพวกยามที่แบบเดินตรวจตาอยู่ข้างล่างและยามคงไม่ใช่เสียงอย่างเงี้ย
เออ ครับ อื
แล้ว
มๆๆๆ
คือเพื่อนสองคนก็นั่งเฝ้าอยู่อ่ะก็คือไม่มีผู้หญิงเดินแล้วตรงนั้นไม่มีใครพาแฟนยามไม่มีใครพาใครมาเลยอ่ะมีหนูเดียวอ่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วคือแบบ มันคืออะไรอ่ะมันคือใคร
เออๆๆๆอาตอนนั้นชมพู่มีความคิดคิดว่าจะไปชวนเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยกลับเข้ามาดูในห้องน้ำใหม่ไหมครับ
ชวนมันบอกมันไป
อืม อืมบอกว่าอะไรนะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปเออเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งสมมุตินะว่าคราวนี้มีทั้งคู่มีทั้งเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
เพื่อนก็รู้ เพื่อนก็รู้ว่าตึกที่เนี่ยคือแต่เพื่อนอ่ะไม่บอกเราตั้งแต่แรกคือเราอ่ะ
อืม
ประวัติที่นี่เลยแต่รู้แค่ว่าเคยมีเหตุการณ์ที่นี่แต่ไม่รู้ว่ามันขนาดนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ เออๆๆ ครับเดี๋ยวนะเหตุการณ์ที่ว่าคือ
แต่เขาบอก ก็คือที่ตึกเนี้ยค่ะเขา
อืม
เหตุการณ์ก็คือมีเด็กนักศึกษาเขาก็ตึกเครียดอะค่ะ
ครับอืม อืม
กระโดดลงมาตายตรงตะแกรงแบบเหมือนตะแกรงท่อระบายน้ำอะค่ะคือสนั่นเลยนะก็คือแบบ
ครับ อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณเดือนสองเดือนก็มีฝรั่งกระโดดตึกตายที่เดิมเลยค่ะที่เดียวกัน
ครับ อื มๆๆๆอะฮะเดี๋ยวนะนักศึกษาที่ว่านี่เป็นผู้หญิง
เสียงเนี้ยคือเสียงผู้หญิงแต่
เสียงผู้หญิงอืม
คนที่ คือผู้ชายทั้งคู่
อ๋อเหรออ๋อคนที่ก็มากระโดดตึกเนี่ยคือเป็นผู้ชายทั้งคู่แต่เสียงที่น้องได้ยินเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิง
ก็เลย ใช่ ใช่หนูก็เลยถามว่า
อืม ครับ
แล้วผู้หญิงที่ได้ยินอ่ะคือใครเพื่อนที่เขาอยู่ที่เนี่ย
อา ครับ
คือแม่เขาเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่า เป็นหุ้นส่วนกับพวก
อืมๆ
อะไรเงี้ยคือเป็นจัดหาเขาอยู่ที่เนี่ยมานานเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออที่เนี่ยมีเจ้าที่นะแต่เจ้าที่เนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงแต่
อื ม
เนี่ยแต่ไม่เคยมีใครเจอข้างล่างเลยนะผู้เขาก็พูด
ครับ อ๋อ
แล้วผู้คืออะไร
ครับอืมๆ
ทำไม บอกแต่ในห้องน้ำนั้นอะคือแบบ เราเข้าไปเรารู้สึกได้ถึงอากาศในห้องน้ำคือมันอับอะ
ครับ อืมๆๆๆๆอะฮะ
คือเหมือน นานๆทีจะมีคนเข้าอะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครยังไง
ใช่แล้วสรุปแล้วคือแบบ
เออ
คงใช่แหละเขาบอก
ครับ
พี่คนที่ว่านั่งกินเหล้าด้วยกันก็เลยบอกอ๋อ
อืมๆ
ทักทายละมั้ง
ครับ
ร้องเพลงเสียงดังหรือเปล่าล่ะก็
เออ
ได้อยู่นะ
ครับอือฮึเพราะถ้าเป็นคนจริงเขาน่าจะสวนกลับมาเสียงที่มันดังดังกว่านี้
แต่แบบ ตั้งแต่เขย่าประตูแล้วอะใช่
น่าจะมีการโวยวายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ก็ตามมารยาทเราก็ทีแรกเราก็ดันดันดันประตูแค่เบาๆแล้วเสียงกรอ่ะมันก็แบบกึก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 อย่างเงี้ย
อืมๆครับ
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นคนเขาก็ต้องตอบอยู่แล้วถ้าเป็นหนูหนูก็ต้องนะมีคนอยู่ค่ะ
อืมๆๆครับ ถูก ถูก เออมีคนอยู่นะครับ
ใช่
อย่าดันประตูนะครับมีคนครับว่ากันไปอืม
อ่าใช่ ใช่ยังไงก็ต้องมีคนตอบอยู่แล้ว
อือฮึๆ
ดันดันดันเงี้ยดันดันดันเขย่าเขย่าเขย่าอ่ะ
อา
คือมากเลยนะ
ครับ
คือไม่มีใครตอบอ่ะแล้วคือแบบ
อ๋อ
เสียงที่ตอบกลับมาคือแบบ
ครับ
<chuckles>
<chuckles> อืมโอ้โฮ
คนเป็นใครใครก็ไม่อยู่อ่ะหนูคิดแล้วว่า
เออๆอาโอเคๆนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะพู่นะ
ค่ะ
อะฮะเอาล่ะครับพู่ขอบคุณมากนี่คือเรื่องแรกที่มา Fighting คืนนี้นะฉะนั้นตอนนี้ชมพู่ยืนอยู่บนเวทีก่อนนะส่วนจะร่วงลงมาหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูฟังเรื่องต่อไปนะครับขอบคุณมากชมพู่ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้